สวัสดีครับทุกท่านเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็กลับมาพบกับ Uncharted ซึ่งหลังจากที่พวกเราได้จัดการกับไอ้ป้อมปืนนรกนี่ได้แล้วนะครับ ลำบากเหลือเกินกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ เราก็ไปลุยกันต่อเลยครับ ไปทางไหนต่อวะเนี่ย อ๋อรู้แล้ว โอ้ มาจากไหนวะ มีแอบเนียนกันด้วย เราก็ขึ้นมานะครับ ให้เราไปไหนต่อวะเนี่ย ตรงนี้แล้วเปล่าวะ อ๋อ
It's either very good
มันมาตามร่มของเอลีนานะครับตอนนี้
or very bad.
เขาไม่รู้ว่าทำไมไม่ไปหาเอลีนามาตามร่ม เผื่อมันจะมีเบาะแส เอ้า อ๋อมันให้ปีน เฮ้ยมึง ขึ้น โอ้ เฮ้ยทำอะไรวะ โอ้ยทำไมตัวมันลื่นจังวะ โอเค มึงขึ้นมาเพื่อแค่นี้โดนเงี้ยเหรอ
Elena? What the hell's she doing?
อ้าวเอลิน่าอยู่นั่น
Buka Pintu!
Siapa ini? Bicara sekarang.
Ah, crap. Sialan lo! Cepetan buka pintu!
Ah, tai.
<laughs> It worked. There he is! Up there! Get on the gun!
เนาะ
Oh boy.
เหมือนว่าเดรกคิดว่าตัวเองนั้น เนียนเป็นภาษาพวกนั้นได้
Ah, sweet. Just what I needed.
แต่ปรากฏก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ โอ้ยถังแก๊สอีกแล้วกูชอบ มีอีกไหม โอ้ล็อกอีก โอ้โห เอาป้อมปืนกูอีกแล้วเนี่ย ปืนแรงมากโอ้ถังแก๊ส หมดแล้วก็กลับไปเก็บนะครับ
Oh, little toy.
อ๋อป้อมปืนมีไว้ใช้งี้ป่าวะ เชี่ยโอ้โห หัวมันแบบโผล่อยู่ในป้อมเลย เอาดีกว่าเอามาโคมาแล้ว รีบเข้าไปยึดป้อมมันให้ได้ก่อน เดี๋ยวจะสบาย เฮ้ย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 ขึ้นดิ การ control มันนี่ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเดี๋ยวผมค่อยๆละ เอาดีๆอะ
This could help.
ไอ้พวกป้อมนั้น เรียบร้อย โอ้โห แม่ง ขอสักทีเถอะ ขอสักทีมึงเนี่ย เอายังมีอีกเหรอ อยู่ไหน เอาเพลงหายแล้ว เพลงหายแสดงว่าหายหมดแล้ว โอเคแล้วเมื่อกี้ เด็กก็วิทยุจนไอ้พวกนั้นมาเปิดประตูให้ เราก็เข้าประตูนี้ไปนะครับ มืดจังวะ โอ้ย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 อะไรอีกอะไรอีกใจเย็น โอ้ย เดี๋ยวรอมันกระสุนหมดกัน อ๋อปีนได้เนี่ยใช่ปะ หรือมันให้ปีนจากตรงนู้น อ๋อ โอ้โห โอ้ยเกือบ เฮ้ยไม่อย่าลงโอ้ยตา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 ย เยี่ยมจริงๆแต่ผมรู้แล้วทำไง โอ้ยนี่ยิงแป๊บเดียวจะตายละอะไรวะ ปีนอยู่ ตอนเราปีนแม่งก็โดนยิงโอ้ย โคตรเลยวะ เอาค่อยๆค่อยๆ เดี๋ยวมันก็มีคนมาไล่ยิงอีก เอาไอ้นั่นมันหายไปไหนแล้ววะ โอ้ย ใจเย็นนะพี่โอ้โห มึงนี่เองไอตัวการ โอ้ยเกือบไปเฮ้ยอะไรวะ นี่อะไรมึง โอ้โห สบายไง โอเค ได้ระเบิดมาด้วย ไปกันต่อเลย วับ
Place could use a good plumber.
โอ้โหไม่ยังมา
Bitch, where did they all come from?
ทำไมเห็นฉากนี้ผมนึกถึง Assassin's Creed วะ โอ้ มันเยอะจริงๆเว้ย มาเลยมึงมาเลยโอ้โหมาจากไหนเนี่ย โอเคเราต้องค่อยๆใจเย็นๆก่อนใจเย็น เย็นๆไว้เดี๋ยวจะผ่านเองโอ้โหไอ้นี่อึดจังวะ ค่อยๆเก็บทีละคน ที่เล็ง ดีจริงๆ โอ้โหมันเยอะเงี้ยมันมาลุมทุกสารทิศเลยวะ โคตรโหดเลย แม่งยังหลบเก่งอีกแม่ เลือดเรานี่ก็แบบแป๊บๆนะ แป๊บๆมันก็ใกล้ตายแล้ว ยังจะโยนมาอีก มันไม่ได้คิดจะเห็นใจเลย นี่แหละอย่างนี้แหละ โอ้ระเบิดหล่นใส่ตัวเองเลยเป็นไง มึงก็อีกคน โอ้ยกระสุนจะหมดแล้ว